สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้ The Moof เอาข้อมูลประสบการณ์หลังเล่น Mario Plus Rabbids Sparks of Hope มาเล่าสู่กันฟัง ทั้งเนื้อเรื่องรายละเอียด gameplay จุดเด่นต่างๆ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวของ Mario Plus Rabbids Sparks of Hope นั้นเป็นภาคต่อของ Mario Plus Rabbids Kingdom Battle คุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนก็ต้องบอกว่าตัวละครจาก 2 ฝั่งนั้นมาจาก 2 จักรวาล Mario จาก Nintendo ส่วน Rabbids ก็มีจุดตั้งต้นมาจาก Ubisoft ถ้าว่ากันด้วยข้อมูลทางสถิติ การ collab กับ Mario นั้นไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก แต่ว่าความสำเร็จของ Mario Plus Rabbids ในภาคแรกที่มีจำนวนผู้เล่นกว่า 7.5 ล้านคน รางวัลการันตีความสำเร็จโดยเฉพาะการได้รับรางวัล The Game Award ปี 2017 ในสาขาเกมวางแผนยอดเยี่ยมกับคะแนนรีวิวที่ไปในทิศทางที่ดีทุกๆสำนักรีวิว ก็ทำให้ Mario Plus Rabbids มีภาคต่อของตัวเองในที่สุด ทีนี้เพื่อให้เข้าใจที่มาที่ไปของจักรวาลนี้ ผมขออนุญาต recap จุดตั้งต้นจาก Mario Plus Rabbids Kingdom Battle ให้ฟังสั้นๆตามนี้ครับ Kingdom Battle นั้นว่าด้วยนักประดิษฐ์คนหนึ่งที่ชื่นชอบมาริโอเป็นชีวิตจิตใจ เขาและ AI Robot ผู้ช่วยนามว่า Beep-O ได้ออกแบบและก็สร้าง Super Merge อุปกรณ์ที่มีความสามารถในการรวมของสองสิ่งเข้าด้วยกันขึ้นมา เมื่อทำสำเร็จนะครับเขาก็ทดลองรวมดอกไม้กับหลอดไฟเข้าด้วยกันจนกลายเป็นดอกไม้ที่ส่องแสงสว่าง อย่างไรก็ตามเครื่อง Super Merge เกิดสภาวะ overheat นักประดิษฐ์จึงออกจากห้องไปพักซึ่งในตอนนั้นเอง แก๊ง Rabbids จอมซนก็เดินทางข้ามมิติมาพร้อมกับ Time Washing Machine ด้วยความอยากรู้อยากเห็น Rabbids จึงเอา Super Merge มาเล่น จากนั้นความโกลาหลวุ่นวายก็ตามมาครับ Rabbids บางส่วนถูกรวมร่างเข้ากับ character จากมาริโอ Time Washing Machine ก็เกิดความปั่นป่วนอีกรอบ มันได้ดูดแก๊ง Rabbids กลับเข้าไป พร้อมกับ Super Merge ที่มี AI Beep-O ฝังอยู่ รวมทั้งแผ่นโปสเตอร์มาริโอเข้าไปด้วย ในขณะเดียวกันประตูมิติอีกจุดหนึ่งก็เปิดออกในอาณาจักร Mushroom Kingdom มันได้ดึงดูดมาริโอและเพื่อนๆเข้าไปเช่นกัน กระทั่งพวกเขาจาก2จักรวาลก็มาบรรจบกันนะครับ Beep-O นั้นมีชีวิตมีตัวตนขึ้นมา ในขณะที่กลุ่ม Rabbids บางส่วนก็เกิดการผสมกันกับ object ต่างๆ จนผันแปรกลายเป็นศัตรูของเรา อย่างไรก็ตาม Rabbids บางคนก็กลายมาเป็นพันธมิตรของเราเช่นกันนะครับ เช่น Rabbid Mario Rabbid Peach เหตุการณ์ในภาคแรกจึงเป็นการหยุดยั้ง Rabbids ที่ถูกครอบงำเป็นตัวร้ายพร้อมกับการค้นหาผู้ที่เป็นวายร้ายตัวจริง Mario Plus Rabbids Sparks of Hope นั้นเป็นเหตุการณ์หลังจากภาคแรกนะครับ Mario กับเพื่อนๆกำลังเพลิดเพลินกับความสงบสุขภายใน Mushroom Kingdom ในตอนนั้นเองที่เหล่า Spark ทั้ง 4 ก็ร่วงหล่นจากท้องฟ้าลงมาเพื่อทักทายกลุ่มตัวเอก Spark เป็นสายพันธุ์ผสมระหว่างลูมาจากจักรวาล Mario กับ Rabbids นะครับ จากนั้นไม่นานปลากระเบนยักษ์ก็เข้าโจมตีเมืองโดยการปล่อยสสารสีดำ Dark Mist เข้าปกคลุมปราสาทและก็พื้นที่รอบๆ Rabbid Peach ถูกจับตัวไปทำให้ Mario ต้องติดตามขึ้นไปช่วยเธอกลับมาครับ มาริโอถูกพาเข้าไปในอีกมิติหนึ่งที่อยู่ภายใน Dark Maze โดยมี Beep-O และก็ Starburst ตามมาช่วยด้วยอีกแรง กระทั่งเมื่อช่วย Rabbid Peach มาได้ เคอร์ซ่าวายร้ายภายใต้ผ้าคลุมก็ปรากฏตัว เคอร์ซ่านั้นมีพลังจิตที่สามารถควบคุมเป้าหมายได้ครับ และในตอนที่กำลังจะโจมตีใส่กลุ่มตัวเอก Rabbid Mario กับเพื่อนๆที่เหลือก็ขับยานอวกาศเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาพอดี ภายในยานจินนี่ AI ผู้ช่วยจะอธิบายสถานการณ์ให้ฟังว่าเคอร์ซ่ากำลังพยายามยึดครองกาแล็กซี่ด้วยพลังสสารสีดำ Dark Mist และวิธีเดียวที่จะต่อกรกับวายร้ายคนนี้ได้ก็คือ เราจะต้องเดินทางไปยังฐานที่มั่นของเคอร์ซ่าณดินแดนต่างๆ แล้วก็ทำลาย Dark Mist ที่ครอบงำอาณาจักรเหล่านั้น ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะมีเหล่า Spark Hunter ทำหน้าที่เป็นบอสใหญ่คอยดูแลอยู่ อีกทั้งพวกมันยังคอยตามล่าเหล่า Spark กลับไปให้เคอร์ซ่าอีกด้วยครับ ภารกิจของมาริโอและแรบบิทจึงเป็นการเอาชนะเคอร์ซ่าทำลาย Dark Mist ช่วยเหลือ Spark และก็คืนความหวังให้กับจักรวาลแห่งนี้อีกครั้ง เอาละในส่วนของ gameplay ผมแบ่งเล่าออกเป็นหัวข้อต่างๆ ที่จะประกอบไปด้วย Core Gameplay Side Quest Mini Game แล้วก็ Exploration Spark Character Development Customization แล้วก็การจัดทีม Boss Fight และก็ส่วนสรุปเป็นหัวข้อสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับ Mario Plus Rabbids Sparks of Hope มีรูปแบบการเล่นเป็น Tactical Turn-Based RPG หัวใจของระบบการเล่นหลักๆ จะอยู่ในหมวดต่อสู้ที่ถูกออกแบบมาให้เข้ากับบริบทของเกม โดยเกม Progression ก็จะใช้ความเป็น RPG ที่มี quest หลักเป็นตัวนำพาเราไปข้างหน้า ผู้เล่นสามารถดูเป้าหมายได้จาก minimap ฝั่งซ้ายบนของจอ จากนั้นก็ออกเดินทางไปยังพิกัดเป้าหมาย โดยระหว่างทางเราก็จะได้ต่อกรกับเหล่าศัตรูมากมายนะครับ ซึ่งเมื่อเจอศัตรูเกมก็จะตัดเข้าสู่ฉากสู้ทันที Tactical Turn-Based RPG ในแบบของ Mario Plus Rabbids นั้นมีจุดเด่นอยู่ 7 ข้อใหญ่ๆ ได้แก่ข้อแรก การเดินในขอบเขตได้อย่างอิสระ ฟังแล้วอาจจะดูขัดๆกันนะครับ ซึ่งในความหมายก็คือช่องเดินจะไม่ได้เป็นบล็อกเหมือนเกมแนวนี้เกมอื่นที่จะล็อกเอาไว้แล้ว แต่เราสามารถควบคุมการเดินของตัวละครได้เหมือนอยู่ในฉากแผนที่เลย และทำให้ผู้เล่นมีอิสระในการควบคุมตัวละครได้มากกว่า ข้อที่ 2 ระบบ Cover Mario Plus Rabbids ปรับรูปแบบการโจมตีให้เป็น Shooting ผ่านอาวุธเฉพาะตัวของตัวละครนั้นๆ และเมื่อมีการโจมตีระยะไกลเข้ามา ระบบหลบหลังที่กำบังก็เป็นสิ่งที่เพิ่มสีสันให้กับการเล่นอย่างมากครับ เมื่อมันเอามาผสมผสานกับการวางแผนการต่อสู้ Cover จะช่วยปิดกั้นมุมยิง โดยขึ้นกับความสูงของที่กำบังเหล่านั้น แล้วก็ยังมีส่วนกับโอกาสในการยิงโดน และการหลบการโจมตีของฝั่งศัตรูอีกด้วย ในขณะเดียวกันนะครับ Cover ก็ยังสามารถยิงทำลายได้ ผู้เล่นจึงต้องปรับเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ และหาจุดต่อสู้ที่คิดว่าดีที่สุดให้กับตัวละครของเรา ข้อที่ 3 Team Jump ระบบ Cover อาจจะไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า Team Jump คือตัวแปรที่ทำให้เกมนี้พิเศษขึ้นเลยครับ การกระโดดในลักษณะนี้ก็คือการวิ่งเข้าไปใกล้ๆกับ unit ในฝั่งเดียวกับเรา แล้วก็ให้เพื่อนผลักเราขึ้นไป จากนั้นก็ร่อนตัวไปในตำแหน่งที่ต้องการตามระยะทางที่ตัวละครนั้นๆจะสามารถร่อนไปได้ Team Jump จึงทำให้ผู้เล่นสามารถส่งตัวละครไปให้ไกลกว่าขอบเขตระยะการเดิน ส่งขึ้นไปยังเนินที่สูงเพื่อเพิ่มระยะยิง แล้วก็ช่วย support ทักษะเฉพาะตัวให้กับ unit ที่เราเลือกใช้ ยกตัวอย่างเช่น Rabbid Mario ที่โจมตีแรงแต่ว่าระยะทำการสั้น แล้วก็อาศัย Team Jump เพื่อส่งเขาให้เข้าใกล้ศัตรูได้นั่นเอง อะไรทำนองนี้ครับ ข้อที่ 4 เงื่อนไขในการชนะ แม้ผมจะบอกว่าเป็นเกมต่อสู้ แต่ว่ากฎในการชนะแต่ละด่านก็ไม่ได้เหมือนกัน และมันจะส่งผลต่อการเลือกตัวละครเข้าทีม เลือกจาก skill แล้วก็เลือก Spark ด้วยครับ จากประสบการณ์ของผมที่เล่นเกมนี้ไปประมาณ 16 ชั่วโมง เงื่อนไขการชนะจะประกอบไปด้วยการเอาชนะศัตรูให้หมด การเอาชนะศัตรูเฉพาะบางตัวที่เกมกำหนด การไปให้ถึงเส้นชัยที่เป็นพื้นที่สีเขียว การทำลาย Dark Maze และการเอาตัวรอดให้ได้ตามจำนวน turn ที่เกมบังคับในด่านนั้นๆคุณผู้ชมก็จะสังเกตว่าเงื่อนไขการชนะบางด่านอาจจะส่งผลต่อแผนการเล่นของเรา เช่นการไปให้ถึงเส้นชัย ผู้เล่นอาจจะเลือกตัวละครที่โจมตีแรงเพื่อเปิดทางให้โล่งๆ หรือผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเลือกปรับ skill ให้ตัวละครมีระยะเดินกับการร่อนที่ไกลขึ้นทำให้เข้าถึงเส้นชัยได้เร็วก็เป็นอีกทางเลือกที่ทำให้ชนะการต่อสู้ได้เหมือนกัน ข้อที่ 5 ความกว้างและ map mechanic ดวงดาวที่เราได้สำรวจกับฉากสู้ศัตรูจะเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด่านหลังๆที่ map ใหญ่ขึ้นกลไกในการเล่นก็จะมากตาม ได้แก่ระบบการกดปุ่มเพื่อเปิดกลไกบางอย่าง เช่นการยกแผ่นดินด้านล่างขึ้นมา การเปิดระบบเป่าลมที่ช่วยพัดพาตัวละครและระเบิดไปให้ถึงเป้าหมายที่เราต้องทำลาย ระบบแท่นกระโดดที่ทำให้เราสามารถกระโดดซ้ำๆได้นะครับ และเพิ่มระยะการเดินให้ไกลขึ้น ซึ่งกลไกที่ซับซ้อนขึ้นแบบนี้กับ map ที่ใหญ่ก็จะช่วยเพิ่มมิติในการเล่น ในขณะเดียวกันนะครับประโยชน์จากระบบ Tactical Cam จะชัดเจนในด่านหลังๆ เพราะว่าการดูภาพรวมของแผนที่ การวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของศัตรูจะช่วยให้เราจัดทีมที่จะทำให้เล่นง่ายขึ้นได้นั่นเอง ข้อที่ 6 Action และ Skill Action ที่ตัวละครสามารถทำได้นั้นคุณผู้ชมดูได้จาก User Interface ตรงกลางล่างได้เลยนะครับ แถบบนสุดจากซ้ายไปขวาคือจำนวน Dash กับ Team Jump ที่สามารถทำได้ใน1 turn ซึ่งทั้ง Dash กับ Team Jump จะไม่เกี่ยวข้องกับ Action Point ผมอธิบายไปเลยก็แล้วกันนะครับว่าการ Dash คือการเข้าใกล้ศัตรูและพุ่งตัวเข้าใส่เพื่อทำ Damage ศัตรูที่ยืนอยู่ติดๆกันจะสามารถ Dash เพื่อโจมตีพร้อมกันได้ วิธีโจมตีแบบนี้จึงช่วยเพิ่มแนวทางการเล่นให้กับเราครับ เพราะว่าหลังจาก Dash ไปแล้วเราจะยังเคลื่อนที่ได้เป็นปกติ นั่นเท่ากับว่าถ้าเราวางแผนดีๆ เราสามารถเอาชนะศัตรูได้โดยที่ไม่ต้องใช้อาวุธเลยครับ กลับมาที่ User Interface กันต่อครับ ถัดลงมาแถวที่ 2 คือแถบ Action Spark แล้วก็ Signature Technique หรือว่าท่าเฉพาะที่ต้องใช้ Action Point ที่1 turn จะมีให้แค่ 2 แต้ม โดยมีเงื่อนไขพิเศษอีกข้อหนึ่งก็คือ ถ้า Action ที่เลือกคือการโจมตีศัตรู หลังจากนั้น unit ที่โจมตีไปแล้วจะเดินไม่ได้แล้วใน turn นั้นๆ ดังนั้นการเลือกตำแหน่งเพื่อจบ turn ด้วยการยิงจะต้องเป็นตำแหน่งที่ผู้เล่นคิดว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดณตอนนั้น ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายเกี่ยวกับจุดเด่นในระบบการเล่นในโหมดต่อสู้ก็คือการเติมเลือด จริงๆ การเติมเลือดนั้นมีหลายวิธีครับ ตั้งแต่การกินไอเทมเติมเลือด การใช้ skill ของตัวละครที่ heal ได้ หรือว่าการอัพ passive skill auto heal หลังจากชนะการต่อสู้ก็สามารถทำได้ในทุกๆ ตัวละคร ทั้งนี้การเติมเลือดยังสามารถทำได้จากระบบ team heal ในฉาก World Map หรือว่าก่อนกดเริ่มต่อสู้ด้วยครับ สิ่งที่ต้องแลกก็คือเหรียญที่เก็บมาได้ระหว่างสำรวจเส้นทางและหลังจากเอาชนะศัตรู มันก็จะนำไปสู่คำตอบเรื่องเหรียญที่เป็นสัญลักษณ์ของมาริโอนะครับว่าพอปรับมาเป็นเกมแนวนี้แล้วเหรียญจะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนอกจากซื้อของจาก NPC คำตอบก็คือการเติมเลือดนั่นเองครับ การสำรวจแผนที่ side quest และมินิเกมเป็น gameplay ส่วนที่รองลงมาแต่ก็ขาดไม่ได้ครับ ด้วย element ของการเป็น RPG มี quest หลักก็ต้องมี quest รอง มี World Map ก็ต้องมีสิ่งต่างๆ ที่รอการค้นพบ ผู้เล่นจึงได้รับโอกาสให้ออกเดินไปนอกเส้นทางเพื่อค้นพบสิ่งใหม่ๆจากการผจญภัย ซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับวิธีการเล่นเกมพื้นฐาน เช่นการเอาชนะ monster ในแบบเดียวกันให้ครบตามกำหนด หรือว่าอาจจะได้เจอรูปแบบ gameplay ใหม่ๆผ่านระบบมินิเกมไปเลยครับสำหรับผมนี่คือระบบการเล่นที่มีความเฉพาะตัวกับแฟรนไชส์มาริโอมากๆ ผู้เล่นจะได้ประสบการณ์การสำรวจที่คล้ายกับ Mario Odyssey นะครับ มินิเกมน่ารักน่ารักเช่นการวิ่งเก็บเหรียญให้ทันเวลาที่เกมกำหนด การจับปลาไปลงน้ำพุ การตามเพนกวินที่หายตัวไป การแก้ puzzle ที่ออกแบบมาอย่างสร้างสรรค์ หรือแม้แต่การเข้าสู่ Secret Zone ที่เป็นพื้นที่ที่แยกตัวออกมา การสำรวจโลกใน Mario Plus Rabbids Sparks of Hope สำหรับผมจึงตอบโจทย์ความเป็น RPG แล้วก็ยังผสมผสานกลิ่นอายของการเป็นเกม Mario เอาไว้ได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนั้นรางวัลของการทำ quest รองและการจบบททดสอบก็มีให้ด้วยนะ โดยรางวัลก็จะมีตั้งแต่เหรียญ Star Bit ที่เอาไว้อัพเลเวล Spark Planet Coin เฉพาะดาวนั้นๆที่เอาไว้ซื้อไอเทมพิเศษต่างๆ รวมไปถึง Spark ตัวใหม่ๆ นอกจากนั้นการสำรวจในด่านที่ 2 เป็นต้นไป Beep-O จะถูกอัปเกรดสกิลพิเศษที่ใช้กับ object ในด่านเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ได้แก่ปืนยิงคลื่นเสียงที่ใช้เปิดทาง ใช้กระเทาะหิน และเครื่องสแกนไอเทมที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า Spark จัดว่าเป็นองค์ประกอบใหม่ของเกมในภาคนี้เลยครับ ความสำคัญของ Spark นั้นนอกจากจะใช้เป็นชื่อภาคแล้ว พวกเขายังมาพร้อมกับสกิล Active และ Passive ของตัวเองด้วย โดยตัวละครจะติดตั้ง Spark ได้มากที่สุด 2 ตัว ถ้านับจากที่ผมเล่นถึงนะครับ ทีนี้ในแง่ของการจัดหมวดหมู่ในมุมมองของผมจะแบ่ง Spark ออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่ Spark ที่เกี่ยวโยงกับสถานะธาตุในเกม เช่นธาตุน้ำธาตุไฟ สายฟ้า น้ำแข็ง หรือว่าอื่นๆ ก็ว่ากันไป Spark กลุ่มนี้จะมี Passive Skill ที่เกี่ยวข้องกับการลด damage กับผลกระทบจากการถูกโจมตีจากธาตุนั้นๆ ส่วน Active Skill ก็จะแตกต่างออกไปนะครับ เช่นจะมีผลเพิ่มสถานะธาตุนั้นให้กับการโจมตีด้วยอาวุธของเรา ธาตุน้ำก็จะมี Splash Effect ที่ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยออกไป ธาตุไฟก็จะทำให้ศัตรูวิ่งพล่าน Frostbite ก็ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ไม่ได้ ในทางกลับกัน Active Skill จาก Spark สายธาตุบางกลุ่ม ก็จะให้ผลสถานะธาตุจากการโจมตีด้วย Dash Attack หรือ Spark บางตัวก็สามารถสร้างการโจมตีด้วยตัวเองเป็นวงกว้างได้เลย โดยสรุปก็คือ Spark ที่เกี่ยวข้องกับธาตุจะมีผลมากต่อทีม เพราะถ้าเรามีประเภทของ Spark ที่ครอบคลุม การเลือกติดตั้งธาตุที่ศัตรูแพ้ทางก็จะทำให้การเอาชนะนั้นง่ายขึ้นอย่างชัดเจนครับ Spark กลุ่มที่ 2 ผมเรียกว่าเป็นกลุ่ม Technical ก็แล้วกัน เนื่องจาก Spark ประเภทนี้จะมีสกิลที่เฉพาะตัวไปเลย เช่นช่วยเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มโอกาสติด Critical สกิลอำพรางตัวทำให้หลบหลีกการตกเป็นเป้าจากศัตรู โหมดวิ่งเข้าเส้นชัยถ้าใช้สกิลนี้ก็คือเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ หรือว่า Spark ที่ใช้การดึงศัตรูเข้าหาตัวที่เหมาะกับตัวละครที่เน้นโจมตีระยะใกล้ Spark จึงเป็นส่วนที่ผู้เล่นจะต้องเข้ามาบริหารจัดการ ว่าจะเลือก Spark แบบไหนให้เหมาะกับตัวละครในทีม และทำให้สถานการณ์การต่อสู้ในด่านนั้นๆ ให้เราเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบมากที่สุด อีกทั้งการอัพเลเวลให้ Spark ก็จะทำให้สกิลของพวกเขามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นด้วยครับ ตัวละครในเกมนะตอนเริ่มเล่นจะมีแค่ 6 ตัว ได้แก่มาริโอ ลุยจิ องค์หญิงพีช แรบบิทมาริโอ แรบบิทลุยจิ และก็แรบบิทพีช จากนั้นตัวละครใหม่ๆจะปลดมาตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆครับ โดยสิ่งที่ทำให้ตัวละครแต่ละคนแตกต่างกันก็คืออาวุธกับ Signature Skill ของพวกเขา มาริโอนั้นใช้ปืน Dual Slinger ที่ทำให้ยิงได้ 2 ครั้ง กับ Signature Skill ที่เรียกว่า Hero Sight ที่เป็นการรอยิงศัตรูที่เคลื่อนที่เข้ามาในระยะยิง องค์หญิงพีชใช้ Broombella ร่ม shotgun ที่มีระยะยิงเป็นวงกว้าง สามารถทำ damage ใส่ศัตรูหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน และยังแบ่งความแรงตามความใกล้ไกลของศัตรูด้วยครับ ส่วน skill เฉพาะตัวของเธอก็คือ Team Barrier ที่ช่วยป้องกันการโจมตีใน turn ต่อไปได้ 100%แบบจำกัดจำนวนครั้งที่ถูกโจมตี ลุยจิใช้ Sharpshooter เป็นอาวุธ จุดเด่นคือยิงได้ไกล และ damage จะแรงสุดถ้ายิงจากไกลๆนะครับ ซึ่งยิงใกล้ก็จะเบากว่า ส่วน skill เฉพาะตัวมีชื่อว่า Steely Stare ฟังก์ชันคล้ายกับ Hero Sight ของ Mario นะครับ แต่ว่าก็จะยิงได้ไกลกว่า และถ้าเลเวลสูงขึ้นจะยิงผ่านทะลุสิ่งกีดขวางได้ด้วย Rabbid Peach ใช้ปืน Triple Throw ที่มีระยะยิงไกล และไม่ต้องกังวลเรื่อง cover มากนัก เพราะเธอจะยิงออกมาเป็นกระสุนวิถีโค้งติดตามตัว ส่วน Signature Skill ของเธอนั้นมีชื่อว่า Mega Heal ที่จะเติมเลือดให้กับเพื่อนในทีมในระยะรอบตัวครับ หรือ Bowser ก็ใช้โบซูก้าเป็นอาวุธ ข้อดีของอาวุธชนิดนี้ก็คือแรงระเบิดเมื่อยิงโดนศัตรูก็จะทำให้มีผลสร้าง damage ให้ศัตรูที่อยู่ติดๆกัน และ Signature Skill ของ Bowser ก็จะเป็นการ summon Mecha Koopa ออกมา มันจะเป็น robot ติดระเบิดที่จะวิ่งเข้าหาศัตรูโดยอัตโนมัติ ตัวละครยังมาพร้อมกับระบบเลเวลกับ Skill Point ที่เอาไว้ปรับเปลี่ยนทักษะตัวละครได้ตลอดเวลาครับ ตารางอัพ skill ก็จะประกอบด้วย 4 หมวดใหญ่ๆ ได้แก่หมวดหมู่ของ Health Point การเคลื่อนที่ อาวุธ และก็เทคนิค ส่วนที่คล้ายๆกันก็คือ Health Point กับการเคลื่อนที่นะครับ ที่อัพแล้วจะช่วยเพิ่มเลือด เดินได้ไกลขึ้นจำนวน dash มากขึ้นอะไรทำนองนี้ แต่ก็จะมีบางตัวละครที่พิเศษจริงๆ เช่นมาริโอก็สามารถกระโดดเหยียบศัตรูเพื่อ gliding ไปต่อได้ หรือว่า Rabbid Peach ที่สามารถ landing พร้อมกับ heal เพื่อนไปพร้อมกัน ส่วนอาวุธกับเทคนิคก็จะขึ้นกับตัวละครนั้นๆนะครับ เช่นยิงได้หลายครั้งมากขึ้น heal ได้ระยะไกลกว่าเดิมอะไรทำนองนี้ ซึ่งความสำคัญของ skill ในมุมมองของผมก็คือ การปรับแต่ง skill ใหม่อีกรอบในด่านที่เราเล่นไม่ผ่าน บางครั้งเราอาจจะเจอด่านที่รู้สึกว่าเล่นยากจัง เมื่อไหร่ที่เจอแบบนั้นผมแนะนำให้คุณผู้ชมลองเข้ามาดู detail skill ดีๆครับ มันจะช่วยทำให้เราเล่นง่ายขึ้น เช่นด่านที่บังคับให้เราใช้ตัวละครแค่ 2 คน แล้วก็ยังเป็นตัวละครที่ล็อกเอาไว้แล้ว การปรับ skill กับการเลือก spark ที่ใช่ จะทำให้เกมที่ยากกลายเป็นเล่นแบบสบายๆได้เลยครับยังไงก็ตามการเล่นโดยทั่วไป Mario Plus Rabbids Sparks of Hope จะให้เราเลือกใช้ตัวละครเข้าทีมได้ครั้งละ 3 ตัว แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเลเวลด้วยนะครับ เพราะทุกตัวละครจะเลเวลขึ้นพร้อมกัน ในแง่ของการจัดทีมสำหรับผมผมแนะนำว่าให้มีตัวละคร support 1ตัวอาจจะเป็น Peach หรือว่า Rabbid Peach ก็ได้ ที่เหลือก็เป็นตัวละครสายทำ damage นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ศัตรูอีกทีนึง แล้วมันก็จะเข้าสู่หัวข้อต่อไปของเรานะครับ นั่นก็คือบอส ผมขออนุญาตไม่ลง detail เกี่ยวกับบอสเยอะก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการ spoil วิธีเอาชนะกับคุณผู้ชมไปซะเปล่าๆ แต่เอาเป็นว่าบอสของเกมนี้ถูกออกแบบมาให้เราใช้วิธีการรับมือไม่เหมือนกัน และสถานการณ์ในแต่ละด่านก็ต่างกันด้วย เช่นบอสบางตัวโจมตีแรงมาก แต่ว่าจะโจมตีได้ในระยะใกล้ๆ หรือว่าบอสบางตัวก็ต้องอาศัยลักษณะบางอย่างของด่านในการเอาชนะ บอสทุกตัวมีความท้าทายให้กับผู้เล่นในแบบของตัวเองนะครับ spoil นิดเดียวแล้วกันครับว่าบอสบางตัวคิดว่าชนะได้แล้วนะ แต่ว่าพี่แกดันมีร่างสองออกมา แต่พอชนะร่าง 2 ก็คิดว่าจบแล้ว ที่ไหนได้มีร่าง 3 ตามออกมาอีก บอกเลยว่ามีปาดเหงื่อเหมือนกันคุณผู้ชมครับ ฉะนั้นส่วนตัวผมสนุกกับการสู้บอสจากเกมนี้มากๆ เอาเลยครับ โดยสรุปแล้ว Mario Plus Rabbids Sparks of Hope สำหรับผมเป็นเกม Turn-based RPG ที่มีคุณสมบัติพื้นฐานของการเป็น RPG ที่ถือว่าครบถ้วนนะครับ แล้วก็ยังมีการเติมเอกลักษณ์ของการเป็นเกมในแฟรนไชส์ Mario เข้าไป ทั้งในส่วนของมินิเกม ตัวละคร และก็ความสดใสน่ารักด้วย art style แบบ Mario แฝงความกวนๆซนๆของ Rabbids ที่ผสมผสานได้อย่างลงตัว ผู้เล่นจึงได้ประสบการณ์หลากหลายแบบ อีกทั้งในส่วนของ core gameplay ก็ทำออกมาได้อย่างเข้มข้น ถึงแก่นความเป็น tactical ได้เป็นอย่างดี แต่ก็ยังคงความเข้าใจง่ายเอาไว้ครับสำหรับผม Mario Plus Rabbids Sparks of Hope นั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เข้าชิง Game of the Year ปีนี้นะ โดยเฉพาะในสาขาเกมแนววางแผน ส่วนผู้ชมที่ติดตามรับฟังจนมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากเล่น Mario Plus Rabbids Sparks of Hope วางจำหน่ายแล้วทาง Nintendo Switch นะครับ ซึ่งผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในช่องคำบรรยายนะ นอกจากนั้นทางผู้จัดจำหน่ายยังมีกิจกรรมแจกของรางวัลมาให้ผู้เล่นได้ลุ้นรับของที่ระลึกสุดพิเศษจากตัวเกม เพียงแค่แคปหน้าจอภาพจากเกมในโมเมนต์ที่คุณผู้ชมชื่นชอบ จากนั้นก็โพสต์ลง Facebook ของตัวเอง ตั้งสถานะโพสต์เป็นสาธารณะ และพิมพ์ #MRSOHxTheMoof ตามนี้เลยครับ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลตามภาพได้เลย ผมเองก็จะไปโพสต์ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะอยากได้ตุ๊กตาสปาร์กับสมุด artwork ยังไงถ้าสนใจก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ เอาละข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดตกหล่นตรงไหนไปผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมาครับ แล้วก็เจอกันใหม่ตอนหน้าวิดีโอนี้สวัสดีครับ